เดวิดเดวิด เดวิด
ไม่ยังไงล่ะ
มอปีนา ได้ยินบ่ล่ะถามว่ามอปีนามอปีนา
ห่วย บักโม่อยู่แต่ว่าอ้ายบ่ได้มาแตานา ใครไปซื้อมาซั่น มีร้านได้ร้อยใหญ่
บ่ได้ถามว่าเอาแตงโมมาแต่ไสถามว่าจังมอปีนา
เอ้าบ่ได้ถามว่าบักโม่มาแตานาบ่
บ่ถามว่ามอปีนาคือบ่มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้แล้วคือไปเล่นทั่วทีปแท้
โมปีนาเอ้ยภาษาเขมรโมปีนาเพิ่นวางได้
มอปีนานี่
คำว่ามาแต่ไสบ่
แม่น
แปลว่าเว้าวางใด
มอปีนาเนี่ยมาจากไหน
โมปีนา
เออมาจากไหนบ่แม่นถามว่าเอาบักโมมาจากหน้าบ่
โอ้ก็นึกว่าบักโม่มาแตานาเนาะ
คนละอย่างกัน
จักแล้วบ่ฮู้แล้วเนาะก็ไปซื้อมาได้ยินยายลอยนี่แหละนะ
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
โอ้เป็นภาษาเขมรเนาะ
เออเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่แล้วแหม
โอ้
หาเล่นทั่วอยู่
ภาษาเขมรโมปีนามาแต่ไสโอ้
พูน
ไปกันเด้อเดี๋ยวไปล้างรถฮะ
พูน ตะกร้า
ไม่ยังล่ะ
ตะกร้าผ้าตะกร้าผ้าไปตากเลย
โอ้ยมันบ่แม่นหน้าที่ใหญ่นี่ล่ะ
แม่นเป็นหยังสิบ่แม่นไปจับเบิ่งลองเบิ่งว่าแม่นบ่ไป้
โอ ย แม่มเอ้ย
ไป ว่าแม่นจังได
ตามได้บัดนี้
พูนไปตากห้องพูน ต้องกลับคือจังเก็บ ไม่บอก
ตามนี่ได้บ่
ตากเลยอ้าวตากรถ
อันนี้เขาเอิ้นหยังนี่
ตากเขมรบ่
บ่แล้วส่งบ่ดิ
ส่งอยู่ในภาษาลาว
อ๋อภาษาเขมรวางได้บ่
ตากเขมรว่า คอ
ข้อ
เออบ่แม่นคอเออน่ะคอนั่น
ข้อนี่นะ ส่งก็เอิ้นข้อวะนะโอ้ยข้อนี่เด้อครับข้อ
เออคอถ้ามันคืออะไรบางคนสับสนว่ามันคือคอนั่นนะ
ติ อ๋อตากนี่เนาะ โอ้ให้ตากเสื้อพี่น้องเอ้าอันนี้เด้อนี่หยังนี่อันนี้เสื้อ
เอา
เสื้อเอาน้องพ่อ
เออน้องพอ น้องพอ
เอาไปนะครับผมโอ้ยตาย
มันสี
งง
อันนั้นเนาะมันสีอันนั้นกันนะครับภาษาอีสานน่ะภาษาอีสาน
บ่
มันสีอันนั้นกันนะ
ครับผม เอา
เอา
น้องพ่อ
น้อง
โอ้ยตายแล้วครับ
น้องพอ
ตากผ้าโคตรแม่มเลย
เอา มาตากมาตากน้องพ่อแหละ
เอาตากไว้ซะนะเอา
นั่นละไว้คุณสไลด์เตรียมมาอยู่
สิได้ล้าง น่ะยังสิเหลือล้างถ้วยอยู่
ค
หามเอ้ย อันนี้นี่ตากข้อนี่นะ
อจึงอันนี้อันนั้นขาเงา
ตากข้
ขาเงา
อยาว
คอจึงเบื่อ
เฮ้ยเอ้าแปลว่ายังบัดนี้
เกงขาเงา
กางเกงขายาว
คอนี่ก็กางเกงแล้วเนาะ
คอจังเวิงพุ่นน่ะ
จึงเบื่อ
โอ้ย โอ้ย
อันนี้เอาได้เบื่อ
แปลว่า
เสื้อแขนยาว
โอ
ได้
้
นี่ได้นี่แขน
ใด
เออ
เสื้อแขนยาวป่ะนะ
บ่แม่นไดเป่าผม
โอ้ยตายตาย
อย่าสิไปแปลให้เสียมั่วซั่ว
เอาตากก็ตากไปเลยเขาตั้งแต่ตาก
อย่าไปแปลมั่วเด้อ เอาตากไปไว้
พี่คือว่าตากเองโหลดวะฮะ
โอ้ยเฮาก็ทาเพิ่นอยู่
เอาซ้ำนี่นะที่ไปล้างรถเนาะเอาละ
เอาไปใช้ก็ไปไปบัดนี้ไป
เอา เอียงกันนั่น
จะแก
<laughs> จะแก้มาอย่าง
จะแกหมา
หมาโอ
แกจะกูดเด้อระวังแกจะกูด
้เอ้า แปลว่าอย่างไร
หมาบ้า
หมาป่าโอ้ยไปแล้วกูมัวแล้วเขาเอาละ
หมาก็บ้า คนก็บ้า